เป็นที่ฮือฮานะครับเมื่อมีผู้ใช้ TikTok ครับโพสต์ภาพพระรูปหนึ่งครับถือพัดยศเดินอยู่ริมถนนแล้วก็มีผู้ติดตามสองคนนะครับหลังจากมีการโพสต์ภาพออกไปครับก็มีคนมาคอมเมนต์เป็นจำนวนมากครับจากการตรวจสอบนะครับพบว่าพระที่ปรากฏในภาพก็คือพระครูประทุมวัชระวรพานนะครับหรือว่าหลวงพ่อชุมเจ้าวาดวัดประดิษฐ์วนารามที่จังหวัดเพชรบุรี โดยหลวงพ่อชุมเนี่ยนะครับไปเข้ารับพัดยศฮะที่พุทธมณฑลเมื่อวันจันทร์ที่สามสิบมิถุนายนที่ผ่านมาพอรับพัดยศเสร็จก็เดินกลับวัดทันทีครับคืนแรกเนี่ยไปจำวัดที่วัดหนองปลงที่อำเภอเขาย้อยนะครับคืนที่สองเนี่ยไปจำวัดที่วัดเขาบันไดอิฐแล้วก็เดินกลับวัดที่วัดประดิษฐ์วนารามในวันต่อมาครับสรุปคือเดินจากพุทธมณฑลกลับวัดเนี่ยใช้เวลาสามวันสองคืนจากการสอบถามคนใกล้ชิดก็ทราบว่าหลวงพ่อชุมครับให้คำมั่นกับเจ้าวาดรูปก่อนไว้ครับว่าถ้าได้รับพัดยศก็จะเดินกลับวัดครับแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีครับว่าพระชั้นผู้ใหญ่เป็นเจ้าวาดเดินก็ได้ครับไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งรถหรูรถยุโรปราคาหลายล้านเหมือนพระอีกหลายรูปครับ